ไปเรียนบาลีแบบเป็นเรื่องเลยนะจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวนะผู้กองเบนซ์น่ะถือว่าเอาเป็นแบบอย่างได้นะคะ เป็นคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ แต่ก่อนดิฉันชอบมากเลยนะตอนที่เขาแบบ สมัยที่เขาแบบ ทำคอนเทนต์ให้ความรู้อะแต่ว่าเนี่ยนิสัยคนพุทธมันก็เป็นแบบนี้แหละ พูดผิดนิดผิดหน่อยก็ไปจับผิดค่ะ ไปจับผิดเขาอธิบายผิดหน่อยนะโอ้โหผู้รู้ออกมาเต็มเลยแต่อีพวกนี้นะเวลาอยู่เฉยๆนะเขาให้มึงออกมาพูดมาเทศไม่ทำค่ะ ไม่ทำแต่เวลาคนอื่นพอคนอื่นเขาออกมาพูดออกมากล่าวออกมาสอนให้แง่คิดพูดผิดบ้างพูดไม่ได้มันไม่ผิดแต่ทีเดียวหรอกพูดพลาดบ้างนิดๆหน่อยๆโอ้โหจับเขาวิจารณ์เขาแบบจะเป็นจะตาย แต่ไม่ไปดูจุดประสงค์ในการที่เขาออกมาพูดออกมาให้ความรู้ มันก็เลยคนก็เลยเข้าใจเลยนะคนก็เลยท้อแท้ไงไม่อยากออกมาทำอะไรแบบเนี้ย ไม่อยากออกมาพูดออกมาทำ อะไรแบบนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะทุกคนอย่างดิฉันเนี่ยลองดิฉันไม่ใช่ปริญญาเก้าสิ โดนเหยียบจมธรณีเลยค่ะ ดิฉันจะบอกให้ดีนะดิฉันมีความเป็นปริญญาเก้าคุ้มหัวอยู่ ดีนะ <laughs> ลองเป็นอีแพรี่ที่ไม่มีปริญญาสิมึง หนักกว่าคนตื่นธรรมอีกโดนเหยียบจมธรณีค่ะ โดนเหยียบจนจมธรณีค่ะบอกให้สังคมไทยมันเป็นแบบนี้จริงๆสังคมไทยมันเป็นแบบนี้ มันก็เลยหายากหาคนหายิ่งเป็นฆราวาสที่จะออกมาแบบทำคอนเทนต์ให้ความรู้คนในทางธรรมะเนี่ยหายาก เพราะว่าเริ่มเด่นหน่อยเริ่มเด่นหน่อยเริ่มมีคนสนใจหน่อยเดี๋ยวมันก็โดน อีพวกรู้อะ อีพวกที่มันรู้หมดรู้นะแต่ไม่มีปัญญา ไม่มีปัญญาทำคอนเทนต์ให้คนสนใจนะ จริง ไม่มีปัญญาหรอกถ้ามันไปทำช่องเองทำคลิปสั้นๆให้ความรู้คนเนี่ยมันไม่ทำหรอก แต่เวลาถ้าใครเขาออกมาทำนะโอ้โห เหยียบเขาจะจมดิน พลาดไม่ได้เลย พลาดไม่ได้เลยจ้า คนฟังก็เหมือนอาจารย์เบียร์ไง เหมือนถามว่าอาจารย์เบียร์พูดผิดมีไหมมี แต่การที่เราจะเมตตาเอ็นดูบอกกล่าวเขาแบบดีๆโดยที่ไม่ทำไม่ต้องไปทำเหมือนว่าโหเขาทำผิดแบบร้ายแรงซะเหลือเกินไปกล่าวหาเขาว่าเขาเป็นอะไรอะ อะไรแบบเหมือนเขาไม่ใช่คนพุทธอะ ดิฉันว่ามันเกินไปมันต้องดูเจตนาเขา เจตนาเขาตั้งใจดีไหมสิ่งที่เขาทำมันเกิดประโยชน์มันมีประโยชน์มากกว่าหรือมันมีโทษมากกว่ามันต้องไปดูเนื้อหาสาระ ถ้าสิ่งที่เขาทำมันเป็นประโยชน์ มันเป็นประโยชน์มันทำให้คนได้ฉุกคิดมันคนได้ทำให้คนได้ตื่นรู้ ก็ส่วนไหนที่เขาผิดเขาพลาดก็อาศัยความเอ็นดู บอกเขาบอกกล่าวเขาแบบเป็นกัลยาณมิตรอะ แต่ดิฉันเห็นบางคนโอ้ยหยุมหยิม หยุมหยิม จับผิดเข้าเรื่องหยุมหยุมหยิมหยิมตลกมาก ตลกมากพูดพลาดไม่ได้เลยนะพูดพลาดไม่ได้เลยไล่มาเป็นข้อๆเลยนะมึงกูเห็นมีอยู่ช่องนึงแต่ไม่ว่าเขาหรอกมันก็ดีแหละมีคนตรวจสอบมันก็ดีนะคะถ้าเรามองในแง่ว่าดีเขาตรวจสอบเรามันก็ดีเราก็จะได้ระมัดระวังพูดให้ผิดน้อยลงพูดให้พลาดน้อยลงอ่ะมองในแง่ดี มองในแง่ดีมันก็ดีมองในแง่ดีมันก็ดีนะ แต่มันก็นั่นแหละถ้าสมมติว่าเราเป็นคนนอกแล้วเรามองอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอ๊ยอะไรวะมันเหมือนหาเรื่องกันมากกว่าที่มันจะหวังดีอ่ะ หาเรื่องตำหนิติเตียน สังคายนาประมาณนั้นแหละ <laughs> ทำเหมือนจะสังคายนาพระธรรมวินัย นะ ตรวจสอบอ่ะโอเคแต่หลายคนมันเหมือนอคติไงมันไม่ได้ตรวจสอบอ่ะมันไม่ได้แค่ตรวจสอบแต่มันอคติเกินไปจนมันเห็นได้ชัดอ่ะ ตรวจสอบไม่ว่าหรอกค่ะตรวจสอบอะดี ตรวจสอบอะดีมันก็จะได้ไม่ผิดไม่พลาดต่อไปมันก็จะได้ไม่ผิดไม่พลาดต่อไปมันก็ดี แต่ดิฉันเห็นเขาทำงานเยอะนะอาจารย์เบียร์ เดินสายบรรยาย ที่เขาทำงานได้เยอะแบบนั้นเพราะเขาเป็นคนดีจริงด้วยนะเขาเป็นคนแบบไม่ได้แบบ อะไรเขาเรียกอะไรนะ อามิสสินจ้าง อะไรอ่ะถ้าเป็นคนอื่นนะ ดิฉันเห็นที่ไม่ใช่อาจารย์เบียร์นะที่เป็นแบบ สายธรรมที่แบบเดินสายบรรยายอ่ะโห ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะ แต่อาจารย์เบียร์รู้สึกแกก็ไม่ได้เรียกอะไรเยอะแยะมากมายมั้ย ไม่งั้นแกจะมีงานทุกวันอย่างนี้ได้เหรอแบบไปบรรยายตามโรงเรียนน่ะก็แล้วแต่เขาจะ support แล้วแต่จะให้อ่ะ พูดไปอาจารย์เบียร์ยังดีกว่าดิฉันนะดิฉันถ้า late ไม่ได้ดิฉันไม่ไปนะ อย่างดิฉันไม่ไปเพราะว่าทำไมถึงไม่ไปเพราะไม่ได้คิดว่าการบรรยายธรรมะมันเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาหากินไม่ใช่แต่หนึ่งเรามีงานประจำเรามีงานประจำทำเรามีธุรกิจส่วนตัวเข้าใจไหม อย่างถ้าเรารับงานคุณอย่างเงี้ยดิฉันไปให้คุณดิฉันเสียรายได้ส่วนตัว ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่คุ้มแน่นอนดิฉันเสียรายได้ส่วนตัวดิฉันอยู่บ้านดิฉันทำงานทุกวันรับออเดอร์หาลูกค้าตอบลูกค้าดิฉันได้เงินทุกวันหลักแสนทุกวันอยู่บ้านเฉยๆอ่ะคุณให้ดิฉันไปดิฉันไปได้ดิฉันเดินทางหนึ่งค่าน้ำมันใครมา support ดิฉัน ดิฉันไม่ได้มีรถตู้ให้ที่คนให้ยืมแบบอาจารย์เบียร์ไม่มีนะคะ ต้องขับรถไปเอง คุณอยากได้หน้าได้ตานะหลายๆที่อ่ะเชิญดิฉันไปดิฉันรู้นะคุณไม่ได้อยากได้อะไรหรอกคุณอยากได้หน้าได้ตาเอาดิฉันไป เอาดิฉันไปโชว์ให้เจ้านายคุณเห็นเอาดิฉันไปโชว์ให้พนักงานในที่ทำงานคุณเห็นให้ผู้บังคับบัญชาคุณเห็นว่าเนี่ยไหมเอาแพรรี่มาได้อะไรมาได้ แต่ถึงเวลาเราขอส่วนที่ว่าsupport ดิฉันได้ไหมล่ะดิฉันก็ไปให้เต็มที่นะ แต่ชุดดิฉันก็ต้องซื้อเอง ชุดก็ต้องซื้อชุดบรรยายเราก็ต้องซื้อน้ำมันเราก็ต้องเติมไปไกลจองที่พักเราก็ต้องจองช่างแต่งหน้าทำผมเราก็ต้องหาไม่มีฟรีเลยนะดิฉันไม่ได้ของฟรีสักอย่างวิกก็ไม่ได้ใช้ซ้ำหนึ่งงานหนึ่งวิก หนึ่งงานหนึ่งวิกมีค่าใช้จ่ายหมด หนึ่งงานหนึ่งวิกหนึ่งงานหนึ่งช่างแต่งหน้า <laughs> แล้วจะมาบอกว่าคุณแพรี่ เรทราชการได้ไหมไม่ไปค่ะ ไม่ไปค่ะถ้าเรทราชการพี่ต้องไปนิมนต์พระ พี่ต้องไปนิมนต์พระเพราะว่าพระท่านไม่มีค่าใช้จ่าย พี่ถวายท่านพันครึ่งพันท่านก็ไปได้ค่ะแต่พี่จะมาให้ดิฉันไปแล้วบอกว่าเป็นเรทราชการอย่างเงี้ยให้ดิฉัน600ชั่วโมงละ600 1,200อย่างเงี้ย หนึ่งดิฉันก็ไม่ได้อยู่บ้านของดิฉันก็ไม่ได้ขายเสียรายได้ไปเป็นแสนแสนละแล้วก็ต้องไปเพื่อขาดทุนอีกอย่างเงี้ย <laughs> นานๆทีอะได้นะงานพวกนี้ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ มีจริงๆมีไม่ใช่ไม่มีค่ะเรื่องจริงเลย คุณแพรรี่แต่ว่ามันมีเรทราชการนะคุณแพรรี่รับได้ไหม งานกุศลใช่นานๆมีทีได้ค่ะแต่ต้องหนึ่งเรารู้จัก เป็นคนที่เรารู้จักอาจจะเป็นอาจารย์ที่เคยนับถือกันสมัยบวชพระอะไรอย่างนี้เป็นอาจารย์สอนในคาบเรียนนู่นนี่นั่นอยากเชิญเราไปเราไปเพราะว่าเรานับถืออาจารย์ท่านนั้นเราไปให้ได้แต่นานๆที แต่ให้ไปแบบทีๆไม่ได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้แน่นอนดิฉันกินอยู่ยังไงดิฉันไม่ใช่พระแล้วถ้าเป็นพระนะสมัยเป็นพระดิฉันไม่เรียกเลย ดิฉันไม่เคยมีเรื่องเสียหายเรื่องการรับค่านิมนต์นะ คุณไปดูได้เลยประวัติดิฉันไม่เคย มีคนออกมาแฉว่า พระมหาไพวันนิมนต์พระมหาไพวันไปบรรยายและพระมหาไพวันเรียก เรทค่าตัวไม่เคยมีเลยตอนเป็นพระ จนถึงมันมีเรื่องที่สหกรณ์ไง สหกรณ์ที่สมุทรปราการน่ะใครจำได้บ้าง ไปนิมนต์พระอีกรูปหนึ่งดิฉันไม่รู้ว่าเป็นใครเขาคิดเรทค่าบรรยาย 40,000 แล้วพระรูปนั้นไม่มาก็มานิมนต์ดิฉัน ไปนิมนต์มานิมนต์ดิฉันซึ่งดิฉันก็ไม่ได้เรียกเรทค่าบรรยายนะเพราะเรารู้ว่าเป็นพระเรียกไม่ได้จริง 40,000 แล้วพระรูปนั้นไม่ไป และอีสหกรณ์เนี้ยดันเสือกอัพข้อมูลลงในเว็บไซต์ของสหกรณ์ ว่ามีการบรรยายนี้ค่าใช้จ่ายเท่านู้นเท่านี้ ไม่รู้ 40,000 หรือ 38,000 ไม่รู้ แต่ถวายดิฉันมา กี่พันไม่รู้นะดิฉันจำไม่ได้มันนานและแต่หลักพัน และดิฉันไม่ได้เรียกนะเป็นเงินที่ดิฉันไม่ได้เรียกด้วยดิฉันก็บอกว่าแล้วแต่จะถวายดิฉันจะใช้คำแบบนี้ตลอดแล้วแต่จะมีงบจะถวายแต่เราไปให้ได้เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นพระเราไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรยกเว้นค่าเดินทาง ยกเว้นค่าเดินทาง ยกเว้นค่าเดินทาง โอ้โหแล้วตอนนั้นเนาะมันมีประเด็นเรื่องการเมืองนะคนมันมีเพจการเมืองที่มันไม่ชอบดิฉันนะมันเอาเรื่องนี้ไปโจมตีดิฉันก็เลยบุกไปที่สหกรณ์เลย ตอนนั้นยังอยู่กับหมอปลาเอาหมอปลาไปทนายไพศาลตอนนั้นนะ บุกไปที่สหกรณ์เลยค่ะไปถาม แล้วที่สุดท้ายแล้วก็ได้ความจริงว่า นิมนต์พระอีกรูปหนึ่งมาแต่เหมือนท่านไม่ว่างท่านมาไม่ได้ก็เลยมานิมนต์ดิฉันแทน แต่ว่าลืมเปลี่ยนเรทค่าจ้างบรรยาย ดันไปใส่เรทที่เป็นเรทของอีกรูปหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้ไป เนี่ย ดิฉันบุกไปเลยบุกไปถึงสหกรณ์เลยบอกว่าเนี่ยมีคนกล่าวหาอาตมานะว่าอาตมาเนี่ยเรียก ค่าบรรยายจากสหกรณ์เนี่ย 30,000 40,000 เนี่ยซึ่งอาตมาได้จริงไม่ถึงเนี่ย อาตมาเสียหายทำไมถึงทำแบบนั้นนู่นนี่เป็นคงเป็นข่าวคุณไปดูสิ <coughs> คุณไปดูสิแต่เรื่องนานมากละ เรื่องนานมาก เรื่องนานมาก ดิฉันน่ะถ้าไม่ผิดดิฉันไม่กลัวนะถ้าไม่ได้ทำดิฉันไม่กลัวดิฉันสู้หัวชนฝาเลย ก็เราไม่ได้รับอ่ะเราไม่เคยเรียกเรทค่าตัวตอนเป็นพระ แต่เป็นฆราวาสเรียกค่ะ เป็นฆราวาสเรียก ถ้ารู้สึกว่าไม่แฟร์ไม่ไปเพราะว่ามีค่าใช้จ่าย มีค่าใช้จ่ายค่ะไม่ไป อยากฟังธรรมะฟรีฟังในไลฟ์สด งานฟรีมีไหมมีค่ะในไลฟ์สดนี่ไงคุยธรรมะถามได้ไม่เสียตังค์สักบาท ไม่ต้องส่งของขวัญให้ก็ได้ ออกทีวีเรียกเรทไม่ได้ค่ะเขาไม่มีเรทให้เขาจะมีถ้าเป็นรายการข่าวไม่กี่พัน 2,000 2,000 ค่าเดินทาง ไม่ได้เงินนะมึงคิดว่าไปออกทีวีรวยเหรอไม่ได้รวยยกเว้นว่าเป็นรายการเกมโชว์ที่ถ่ายทั้งวันอย่างเงี้ยเขาจะมีเรทให้เป็นหมื่นอยู่ เป็นหมื่นแต่แค่หลักหมื่น แต่ถ่ายหลายเทป แต่ถ่ายหลายเทคนะ รายการเกมโชว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปออกรายการเช่นโหนกระแส อะไรอ่ะ เปิดปากกับภาคภูมิอะไรเงี้ยหลักพัน หลักพัน ไม่ใช่เขาไม่ได้เรียกไม่ได้รายการทีวีเรียกไม่ได้เขาไม่ได้เอามึงไปก่อนนะมึงไปเรียกอ่ะช่องเขาจะมีเขาเรียกว่าค่าเดินทางเขาก็ช่วยค่าเดินทาง แต่อย่างดิฉันนะอาจจะขอได้บ้างบางรายการที่สนิทกันอันนี้บอกตรงๆบางรายการบอกว่า โอเครู้แหละเรทรายการก็เรทรายการแต่ขอพิเศษได้ไหมช่วยค่าชุดกับค่าแต่งหน้าให้หน่อยได้ไหม ก็บางทีเขาก็ช่วยผู้ใหญ่เขาใจดีเขาก็ช่วย แต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่ช่วยก็ไม่ต้องช่วยก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นเรื่องที่เราอยากไปพูดเราก็ไปให้ มันได้ประโยชน์ ถ้าไปออกรายการแบบนั้นมันได้ประโยชน์ไง เราก็ไป ไปออกทีคนดูหลักหมื่นหลักแสนอย่างเงี้ยมันก็ควรไป จริง เนี่ยมันก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่ว่าไปออกรายการรวย พักก่อน <laughs> พักก่อน นะอยู่บ้านดีกว่าพูดตรงๆเลยทุกวันนี้อยู่บ้านรวย ทุกวันนี้นะอยู่บ้านรวย บอกเลยไปทำอย่างอื่นไม่ได้รวยนะ ไปทำอย่างอื่นไม่รวยนะ ทุกวันนี้คืออยู่บ้านต่างหากรวยอยู่เฉยถึงไม่ค่อยรับงานไงเพราะว่าอยู่บ้านเฉยๆรวย ทำงาน พี่หนุ่มดีมากพี่หนุ่มเป็นพี่ชายที่ดีมากๆโดนคดีอย่างเงี้ยจากออกรายการอย่างเงี้ยตอนนั้นพระฟ้องดิฉันน่ะดิฉันก็ขอให้เขาช่วยเขาก็ไปบอกผู้ใหญ่กับช่องเขาก็ช่วยออกค่าทนายให้ แต่บางช่องไม่ช่วยเลย บางช่องไม่ช่วยเลย บางช่องบอกว่า ทางเราไม่มีนโยบาย ค่ะ <laughs> ทางเราไม่มีนโยบายเรื่องนี้ค่ะมึงเอากูไปนั่งให้กูไปพูดช่องมึงได้เรตติ้งอ่ะกูไปพูดให้แต่กูเดือดร้อนเนี่ยกูถามหาน้ำใจค่ะกูไม่ได้ถามหานโยบาย กูก็ไม่แปลกใจหรอกทำไมไม่มีคนอยากทำงานกับช่องมึงอ่ะก็เพราะมึงสันดานแบบนี้ไง ก็เพราะมึงสันดานแบบนี้ไง ทางช่องไม่มีนโยบาย <laughs> กูไม่ได้ถามหานโยบาย มีหรือไม่มีกูไม่รู้กูถามหาน้ำใจ ว่าเนี่ยกูมานั่งในรายการมึงแล้วกูโดนฟ้องเนี่ยมึงจะช่วยกูบ้างไหมมึงคิดจะช่วยเหลือกูบ้างไหม ตอนกูมาพูดไปพูดเลยมีแต่ยุให้กูพูด พูดเลยแพรรี่เอาให้เต็มที่เลย เอาให้เต็มที่เลยพูดให้เต็มที่เลย <laughs> เต็มที่แล้วเป็นไงอะ พอเต็มที่แล้วเป็นไง เต็มที่ไม่ใช่ไอ้ที่ขึ้นเนี่ยไม่ใช่อะไรเรารู้สึกว่าเอ๊ะมโนธรรมของคนน่ะ ไม่รู้ช่องไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้วจำชื่อช่องไม่ได้จริงจำไม่ได้จริงค่ะจำไม่ได้เลยช่องไหนก็ไม่รู้ <laughs> เต็มที่ เข้าใจไหม เราไม่ได้ถามหานโยบายฉันไม่รู้แหละว่าช่องหล่อนมีนโยบายช่วยหรือไม่ช่วยแขกรับเชิญแต่ฉันถามหามโนธรรมสำนึกว่าฉันโดนฟ้องแบบนี้ จะไม่ช่วยเลยเหรอจะไม่ช่วยเลยเหรอ เวลาฉันไปออกรายการให้ช่องคุณได้เรตติ้งนะเวลาดิฉันไปอาจารย์จตุรงค์ไปอย่างเงี้ย ไปคุยเรื่องประเด็นเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยช่องคุณได้เรตติ้งดีมากคนดูเยอะมากคนสนใจคนดูคนสนใจ แต่เวลาฉันโดนคดีมาเนี่ยฉันขอให้ช่วย หล่อนไม่ช่วย <laughs> หล่อนไม่มีน้ำใจกับฉันฉันก็ไม่มีน้ำใจกับหล่อนค่ะก็แฟร์ๆกัน ทุกวันนี้ถึงไม่อยากไปไหนเนี่ยทุกวันนี้พูดตรงๆอยู่บ้านดีกว่าไม่อยากไปเป็นขี้ข้าใคร ไม่อยากไปเป็นถึงไม่อยากเป็นขี้ข้าใครก็เพราะแบบนี้แหละอยากอยู่บ้านเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่า สบายใจกว่าเรามีอิสระ เรามีอิสระทางความคิดที่เราอยากทำนู่นทำนี่เราทำเลย ไม่ต้องไปเป็นขี้ข้าใคร เป็นขี้ข้าคนอื่นเนี่ยมันเหนื่อยเหนื่อยกายไม่เท่าไหร่นะเหนื่อยใจ อยากทำนู่นทำนี่ก็ไม่ได้ทำหรอกไม่มีอิสระทางไม่มีอิสระทางความคิด คอยรับคำสั่งเขาอย่างเดียว คอยรับคำสั่งเขาอย่างเดียวเขาอยากให้เราทำแบบนี้พูดแบบนี้เราก็ต้องทำตามเขาเพราะเรารับเงินเดือนเขารับค่าจ้างเขา เนี่ยดิฉันถึงพูดกับตัวเองเลยถ้าวันหนึ่งเรามีทางเลือกเลือกได้เราขอเป็นเจ้านายตัวเอง ฉันขอเป็นเจ้านายตัวเองดีกว่าอยากทำอะไรทำมีความคิดอะไรมีไอเดียอะไรเอามันออกมาให้หมดดึงมันออกมา เรียนรู้ไปกับตัวเองลองทำนู่นทำนี่ไป สบายใจ ปลามีตะกร้านะคะปลามีตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์คุณพี่ไปกดได้เลย เดือนนี้ขายเดือนสุดท้ายแล้ว เดือนนี้ขายปลาเดือนสุดท้ายแล้วอยากกินกินเลยอยากสั่งสั่งเลยอยากทานทานเลย <coughs> เดือนสุดท้ายแล้วจริงๆ ไม่พูดเล่นนะคะเดือนสุดท้าย ของการขายปลาเพราะว่าเดือนหน้าขายทุเรียนแล้วใครถ้าคุณไม่ทานปลาอินทรีย์เดือนนี้คุณรอปีหน้าเลยนะคะ คุณต้องรอปีหน้าเลยนะหรือสิ้นปีนะปลายปีเลยนะ เพราะว่ามันหมดฤดู เพราะว่ามันหมดฤดู 2,200 คนอย่าลืมกดติดตามช่องให้ดิฉันนะคะ คุยกันไปเมาท์มอยกันไป คุยกันไปเมาท์มอยกันไปเรื่องนู้นเรื่องนี้ ก็นั่นแหละ นะ กดติดตามช่องไว้เลยค่ะ ดิฉันอยู่ช่องนี้อยู่ช่องนี้ตลอด ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แพรรี่อยู่ช่องนี้มาตลอด รอสั่งทุเรียนโอเคค่ะเดี๋ยวจะขายทุเรียนหนึบละ เดี๋ยวจะขายทุเรียนหนึบละ กดติดตามไปเลยกดติดตามไปเลย เวลาไลฟ์เวลาอะไรมันจะได้เห็นไง ไปติดตามช่องอื่นมันก็ไม่ขึ้นนะ ไปกดติดตามผิดช่องมันก็ไม่ขึ้นนะเวลาไลฟ์มันไม่ขึ้นนี่ทานน้ำขิงค่ะ ทานน้ำขิงกับ ไอ้น้ำเต้าหู้ ทานน้ำขิงกับน้ำเต้าหู้ ดีขึ้นหรือยัง ไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลย น้ำเสียงเพราะฟังสบายพี่แพรรี่ขายอะไรขายอินปลาอินทรีค่ะ ตะกร้าอยู่หน้าโปรไฟล์นะถ้าอยากกินปลาอินทรีแดดเดียวทอดพี่ไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลย พี่ไปตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ คือหนูจะย้ายเข้าบ้านเดือนเมษาต้องทำยังไงบ้างบ้านเสร็จหรือยังคะมีบันไดมีประตูไหมมีเชิญค่ะเรียนเชิญคุณป้านะคะ เรียนเชิญคุณป้าค่ะทานข้าวทานน้ำนะคะ เลิศ เลิศนะ จบ เปลี่ยนมิตรให้เป็นเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรค่ะ อ่ะทำไมอ่ะ อ๋อทำไมอ่ะดีกว่าไปที่ดีกว่าเราไปด่าตอบไปอะไรตอบ ไปสู้รบปรบมือไม่มีประโยชน์ค่ะเอาความสำเร็จให้มันดู <laughs> เอาความสำเร็จให้มันดู <laughs> จบ ท้ายสุดบ้านเย็นไม่เย็น เจ้าของบ้านเป็นผู้กำหนด ทุกคน <coughs> คนส่วนใหญ่เวลาสร้างบ้านยิ่งคนมีเงินนะดูทั้งฤกษ์ทั้งยาม ดูทั้งฤกษ์ทั้งยาม ดูทั้ง ฮวงจุ้ยนะ บูชาวัตถุมงคลอะไรแต่ที่สุดท้ายแล้วนะที่สุดท้ายแล้วพออยู่บ้าน ตัวเจ้าของบ้านประพฤติตัวไม่ดี ทำผิดศีลธรรมทำผิดกฎหมาย ต่อให้บ้านหลังใหญ่ยังไงก็อยู่ไม่ร่มเย็นหรอกค่ะ อยู่ไม่ร่มเย็นหรอกค่ะทุกคนบ้านจะร่มเย็นไม่ร่มเย็นอยู่ที่ตัวคนอยู่ อยู่ที่ตัวผู้อาศัย อยู่ที่ตัวผู้อาศัยค่ะ สำคัญ บ้านจะร่มเย็นเป็นสุขน่าอยู่เพราะว่า คนในบ้านประพฤติธรรม <coughs> คนในบ้านประพฤติธรรมอยู่ในศีลในธรรม นะ มันถึงน่าอยู่ แต่ถ้าบ้านไหนสามีภรรยานอกใจกันหรือสมาชิกในครอบครัวติดยาเสพติดติดการพนัน ต่อให้บ้านหลังใหญ่ก็ไม่มีประโยชน์ต้นไม้ก็ไม่ช่วยอะไรค่ะ ต้นไม้ก็ไม่ช่วยอะไร นะบ้านไหนที่คนในบ้านน่ะ ที่ผู้อาศัยประพฤติธรรม นะทำมาหากินสุจริตทำมาหากินสุจริต เนี่ยบ้านนั้นน่ะน่าอยู่อาศัย บ้านนั้นอยู่สร้างอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น บ้านนั้นสร้างอยู่ที่ไหนก็ร่มเย็น บ้านน่าอยู่ไม่น่าอยู่ไม่ได้อยู่ที่ตัวบ้านค่ะอยู่ที่ผู้อาศัย อยู่ที่ผู้อาศัยเท่านั้นไม่อยู่ที่สิ่งอื่นไม่เกี่ยวกับสิ่งอื่น เชื่อดิฉันเลยจำคำดิฉันไว้เลย เอาอะไร ไอ้ปุ๋ยเลย ปุ๋ยเลย ไปไหนแล้ววะ ใช่ป่ะ เรียกหมา เชื่อดิฉัน ทำจมูก open ไหม open ค่ะ open หลังหู เจ็บมาก แต่ทนได้ เพื่อความสวยทนได้ค่ะ เพื่อความสวยทนได้ เจ็บแค่นี้ไม่ถึงตาย ทำฟรีค่ะ ทำฟรี ไม่เสียเงิน คนดังเขาไม่เสียเงินกันนะทำอะไรอ่ะ เขาเรียกเคสรีวิว พี่แพรี่จะไปทำอุ้มบุญที่ต่างประเทศจริงเหรอจริงค่ะ มีความคิดอยู่ในหัวและถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่ ไปทำประเทศที่มันถูกกฎหมาย จะไปทำลูกชายสักคนหนึ่งค่ะ จะไปทำลูกชาย รู้ได้ไงใครบอก รู้ได้ไงคะว่าดิฉันจะไปอุ้มบุญ รอให้บ้านเสร็จก่อนนะ